เป็นงูสวัด ทานสมุนไพรวียองเซ่ มาได้2กระปุก พอทานไปเรื่อยๆงูสวัดก็ดีขึ้น หลังจากนั้นแม่ก็ เป็น เหมือนกับว่าเส้นเลือดตีบ
คือหมายความว่าระหว่างที่เป็นงูสวัดนั้นมาตรวจเจอเส้นเลือดตีบเหรอคะ
แม่ตอนแรก ลุกไม่ขึ้น แล้วไปส่งโรงพยาบาล พอหมอบอกว่า แต่ว่าเส้นเลือดตีบไม่ใช่ มือไม้อ่อนแรงไม่ใช่ แม่อยู่โรงพยาบาล5 วันกลับบ้าน ได้มาออกกำลังกายที่บ้าน ยกมือยกไม้ หลังจากนั้นแล้วแม่ก็มาทานอยู่ทานทุกวันเช้าเย็น ตอนแรกทานแค่มื้อเดียว พอแม่ป่วยแม่ก็ทาน วันละ2 ครั้ง จนกระทั่งดีขึ้น1 เดือนแม่เดินได้ พอได้2 เดือน แม่เดินโดยไม่ต้องถืออะไรเลย แต่ต้องระวัง เพื่อไม่ให้หกล้ม แม่ดีใจมาก ที่แม่ไม่เป็นอะไรมาก แม่ต้อง คิดว่าต้องทานไปตลอด เพื่อสุขภาพของแม่เอง ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะแม่แดงค่ะ